ประกาศเตือนภัยจากกรมอุตุนิยมวิทยาในเรื่องของพายุคาจิกินะคะทำให้ประเทศไทยมีฝนตกหนักบริเวณประเทศไทยมากขึ้นค่ะ แล้วก็อิทธิพลตรงนี้นะคะ จะเริ่มตั้งแต่ 25 สิงหาคมไปจนถึง 26 สิงหาคม 2568 แล้วก็พี่น้องประชาชนภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากนะคะ ก็ให้ระมัดระวัง แล้วก็สำหรับทางเดินของพายุแล้วก็เส้นทางของพายุนะคะ ก็จะอยู่ใกล้กับจังหวัดบึงกาฬหนองคายนครพนม สกลนคร อุดรธานี หนองบัวลำพูนะคะ แล้วก็จังหวัดเลยอุตรดิตถ์ค่ะ น่าน พะเยา แพร่ เชียงราย เชียงใหม่ ลำพูน ลำปางนะคะ รวมไปถึงแม่ฮ่องสอนสำหรับภาคตะวันออกนะคะ แล้วก็ภาคใต้ฝั่งตะวันตก ก็ให้รับมือกับผลกระทบที่เกิดขึ้นทางอ้อมของพายุคาจิกิด้วยสำหรับวันนี้นะคะ 25 สิงหาคมค่ะ ภาคเหนือจังหวัดเชียงราย ลำปาง พะเยา แพร่ น่าน อุตรดิตถ์ พิษณุโลก แล้วก็เพชรบูรณ์ ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ จังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานีค่ะ สกลนคร นครพนม มุกดาหาร นครราชสีมา แล้วก็อุบลราชธานีค่ะ ภาคกลางนะคะ จังหวัดกาญจนบุรี ราชบุรี สมุทรสาคร สมุทรสงคราม นครปฐม รวมไปถึงกรุงเทพมหานคร แล้วก็ปริมณฑลค่ะ ส่วนภาคตะวันออกนะคะ จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี จันทบุรี แล้วก็จังหวัดตราด ภาคใต้นะคะ จังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ระนอง พังงา ภูเก็ต แล้วก็กระบี่ ฝากเตือนภัยพี่น้องประชาชน ซึ่งจะมีอิทธิพลและก็ผลกระทบในช่วงวันที่ 25-26 สิงหาคม 2568 สำหรับพายุคาจิกิค่ะ นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นำมาฝาก คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ